ข้าวต้มเอาความรักมาฝาก FC ครับ ช่วยรับทีครับกำลังจะไปให้ครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ อ่ะ ให้พี่หมูก่อนเพื่อน พี่หมู ให้พี่หมูก่อนเพื่อน พี่หมูช่วยรับดอกไม้จากแม่ทีแม่รักลูก พี่หมูครับ พี่หมู พี่หมูอ้วนครับ รับดอกไม้จากแม่ทีครับ แม่รักหนูนะครับลูก หนูรับดอกไม้จากแม่ทีได้ไหม หนู อย่าหันหลังใส่แม่สิลูก รับดอกไม้จากแม่ที อ่ะ ถึงคาต้ม ต้ม แม่มอบความรักให้กับลูกนะครับ โอ้ต้มเก่งจังเลยลูก เออรับดอกไม้จากแม่ โอ้โห เก่งมากครับ โอ้รับดอกไม้จากแม่เก่งมากเลยต้ม ต้มรับดอกไม้จากแม่ครับ เก่งมากๆเลยครับลูก โอ้รู้จักรับดอกไม้จากแม่ เก่งมากครับลูก แม่ให้หนูนะครับ แม่รักหนูนะครับ แม่รักต้มนะครับลูก จะเอาไปไหนครับลูก ลูกจะเอาไปไหนครับ ลูกจะเอาไปไหนครับ อ่ะถึงข้าวโชกุนมั่ง อ่ะต้มเอาไปก่อน โอ้โห ต้มรู้จักความรักด้วยนะลูก เอ้ยเห็นไหม รู้จักดอกไม้ รู้จักความรักใช่ไหมลูก แม่รักหนูทุกวันอยู่แล้ว อันนี้ให้วันพิเศษนะครับลูก ให้วันพิเศษกับต้มนะครับ อ่ะ ยกมือรับสองมือสองข้างรับอีกใหม่อีกที อ่ะ รับใหม่อีกที ไม่เอาแล้วแม่ บ่อยเกินไปละ แม่บ่อยเกินไปแล้วแม่ อ่ะ แม่ให้กับฉามฉีค่ะ แม่มอบความรักให้กับฉามฉีนะคะ มอบความรักให้กับหนูนะคะลูก อ่ะ ดมไปแล้วได้ความรักแล้ว อ่ะ ให้กับโชกุนมั่ง อากุล แม่มอบความรักให้กับหนูนะครับ ทุกคนรับความรักกับแม่หมดเลย ทุกคนรับความรักกับแม่หมดเลย เก่งมาก เก่งมากครับลูก เก่งมาก ไหนเหลือใครอีก เหลือใครอีก อ่ะ เท้าเท้าแม่มอบความรักให้กับลูกนะครับ แม่มอบความรักให้กับลูกนะคะ แม่รักหนูนะคะ แม่รักหนูนะคะเท้าเท้าก็รับ อ่ะ ชมชม แม่รักชมชมนะคะ แม่รักชมชมนะคะ ทุกคนรับความรักจากแม่หมดเลย นี่ยกเว้นคนนี้ ปังปอนครับ แม่รักหนูนะครับลูก เมินเฉย เอาอะไรมาแม่ เล่นอะไรนี่แม่ ไม่รู้เรื่องเลยแม่ อ่ะปอนครับ ปอนครับ แม่รักลูกนะครับ อ่ะแม่ แม่จะเล่นอะไร ปอนรักแม่ทุกวันอยู่แล้วแม่ก็รักปอนทุกวันอยู่แล้วปอนบอก <laughs> ปอนบอกปอน อ่ะแม่ให้ลูกครับ แม่ให้ลูกครับ ไม่สนขอออกเที่ยวแม่จะออกเที่ยวอ่ะรับก่อนที่แม่ให้อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะให้ความรัก รักกัน รัก รักปอน อ่ะไม่รับ จะเที่ยวอย่างเดียว เอ้าเปิดตูไป อ๋อโชกุนไม่ได้ลูกไม่ได้ครับไม่ได้ครับโชกุนยังไม่ออกครับ โชกุนไม่ออกครับลูก หอมกันรักกันรักกัน รักพี่ปอน รักกันรักเดี๋ยวแม่ไปให้ความรักพี่ก๊วยก่อน ให้ความรักพี่ก๊วยก่อนนะ พี่ก๊วยแม่รักพี่ก๊วยนะคะพี่ก๊วยอยู่บ้านนะลูกนะวันนี้อยู่บ้านวันหนึ่งได้ไหมคะแม่รักพี่ก๊วย <laughs> แม่รักพี่ก๊วยนะคะพี่ก๊วยอยู่บ้านวันหนึ่งนะคะ <laughs> พี่ก๊วย อยู่บ้านก่อนอดม อยู่บ้านก่อนนะคะ รับพี่ก๊วยรับพี่ก๊วยรับ พี่หมูโอ้ปังปอนรับดอกไม้จากแม่ เก่งจังเลยลูก แม่รักพี่ปังปอนนะครับปังปอนรับดอกไม้จากแม่แล้วครับ น้ำตาล แม่รักน้ำตาลนะคะลูก มอบความรักให้กับลูกทุกคนเลยนะคะวันนี้ มอบความรักให้กับลูกทุกคนเลยนะเดี๋ยวไปหาพี่โชคกันพี่โชคจะรับไหมเราดูพี่โชคนะครับ รับแล้วหอมดอกไม้ของแม่ใช่ไหมลูก น้ำตาลบอกชอบจังเลยแม่ น้ำตาลชอบเหรอคะลูก พี่โชค แม่รักพี่โชคนะ แม่รักพี่โชคนะ <laughs> แม่รักพี่โชคนะลูกนะ อ่ะพี่โชคจะเอาไปใช่ไหมอ่ะพี่โชคเอาไปอันนึงอ่ะแม่ให้ดอกนึงนะ Happy วันวาเลนไทน์ครับ Happy วันวาเลนไทน์ค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกับวันวาเลนไทน์นะครับผม ใช่ใช่ไหมคะ แม่จะมอบความรักให้กับลูกๆนะครับ ก็รัก FC ทุกท่านนะครับผม แต่ว่าวันไหนๆก็รักกันครับ ใช่ไหมคะลูก ไม่ว่าวันไหนๆพวกหนูก็รัก FC ทุกท่านนะคะ มอบความรักกับ FC ด้วยลูก รัก FC ด้วยค่ะ แม่ก็รักพวกหนูนะคะ